Won't you take me for a ride? I will love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first summer night. And we know it has just started on and on and on. When you close your eyes.
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพายายไปสำรวจป่าเห็ดสวีเดน พร้อมหรือยังคะ สมุนของยาย ไปลุยป่าเห็ดกันเลยวู้ฮู้
แม่หนูไปด้วย
อืม อืมยืนระวังลูก อืม เออเดี๋ยวไปลูกแม่ถ่ายรูปก่อน
เห็ดบ้านเราเลยนี่เห็ดกอ
ยายนี่
นู่นนู่น
อุ้ย
เห็ดดิอุ้ย
แม่ขอเก็บนะ
เหยียบหมดแล้ว
เอออัมปูเก็บเลย
นี่เห็ดกอเด้อ
อืมนี่ดอกหนึ่งลูก
เห็ดกอบ้านเราเด้อนี่
อืม
ไม่เห็ดหลินจือ
ยายนี่
ใช่
แม่ขอเก็บนะ
บิม
ดูจับเห็ดแล้วมันเหนียวเหนียว
อันเหนียวเหนียวยายไม่ค่อยได้เคยกิน
อืมหยิบไปให้ยายดู เอาอย่าให้ลูกเออนี่มีดอกน้อยด้วย
ไว้
ไม่รู้เห็ดอะไร
จับครั้งแรก
อุ้ยยาย โอ้ยยายยายยาย มันดงเห็ดไอ้วีเพิ่งหยิบนะแม่จะถ่ายรูปก่อน
ยาย
My God
ทุกคนเห็ดอะไรก็ไม่รู้เห็ดพิษเหรอ
โอ้ย เห็ด
เฮ้
สงสัยเห็ดพิษ
เห็นไหม
นั่นขาตันตัน
เห็ดนางฟ้า
แม่ขอดูนะแม่
อืม
เห็ดนางฟ้า
ยายเอาเห็ดมาโชว์ข้างๆแก้มดิ
โอ้ย
โอ้ย
นี่ดอกสวยเนี่ยเนี่ยสวยมากเลย
ว้า
น้องบูไหน
ว้าว
อ้า
ไม่มีกลิ่นเหม็น
โอ
โอเค้ เอาไปกินนะ
ยายนั่นไม่รู้จักเห็ดเหรอ ฮะ คุณยายนั่นไม่รู้จักเห็ดเหรอ
ไม่เคยเข้าป่าหรอกยายอ่ะยายเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางอย่าถ่ายรูปให้อ่ะเห็ดอะไรยาย
เพราะว่าเห็ดตะไคร้
เออตะไคร้โอเค อ่ะน้องบูด้วยโอ้ยสองเรือนเลย
ยายก็ไม่เคยเจอ
เห็ดอะไรลูก
เห็ดนะ
เห็ดตะไคร้
อ่ะเก็บให้ยายเลยเอาลงมาลูกเก่งมาก
คล้าย
ขามันออกเสื้อก่อน
อืม
จะออกไปทำไมล่ะมา
อันนี้ต้องเอา
อืม
นี่
อืม
งั้นเอาอันนี้ออกไหม
ออกซะ มันเกิดไหม
กดใหม่เหรอ ไม่เอาอันนี้เอา
เอาสิมา
อืมเอาสิลูก
ตะหนึ่งแสบแต่ว่า ไม่บอกใครเป็นแก้ว
อืม
โอ้
เวลาเก็บเห็ดเสร็จนะทุกคนเราต้องเอาเขาไว้แล้วก็เอา
อืม
หญ้าทับ
มันจะได้ เชื่อมันขึ้น
เชื้อมันขึ้นมาอีก
ถ้ามีอะไรกินน่ะมันกินได้เห็ดกอบ้านเฮา
เห็ดกอโอเค เห็ดกอกับแอปเปิ้ล
ถ้าดอกสวยๆมีอะไรแกะเลยแมลงก็ไม่กินนะ
อืม ตอนนี้แอปเปิลนะคะก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็ แห้งเหี่ยว
มันกินไม่ได้ไหม
โอ้แอปเปิ้ล
อ๋อ อ่ะลูกหนึ่งลูก
สวนไม่ใช่สวน
แม่ขอเก็บได้ไหม
เนี่ยต้นแอปเปิ้ลอีก
อายายสดๆจากต้นกินเลย ยาย กินไปเก็บไป
แม่ขอเล่นน้ำได้ไหมแม่
อ๋อ ว้าว
ยายไม่มีดอก
บูบู เอาใส่ตะกร้ากับยาย ค่ะ ไป
แม่เอากล้ามาทำไม
นี่นะสีแดงๆ ไม่เอา
แม่ แม่มาดูนี่หน่อย
เดี๋ยวยายก็ไปถึงแล้วลูกยายก็เจออยู่ นี่เป็นเห็ดกอ เห็ดน้ำหมาก
นี่อีกยาย
โอ้ยมีหลายดอกเลย
คือ ยายอยู่บ้านนะทุกคนยายเมื่อยปวดขามากเลยพอยายเห็นเห็ดยายวิ่งใส่ทุกคนยายลืมปวดขา
โอ้
นี่อีกยาย
ไหนยายทำทำไมยาย
ดอกใหญ่มากเลย
จะหายยังไงวะเนี่ยไม่มอง
ก็นี่ไง
อู้
ดู ดู
โอ้พี่น้อง
เพิ่งขึ้นเลยเห็นไหม
อ
นู่นื
ม
โถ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 
โถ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 
ดูให้ดีนะ
บีมเก่งมาก
นี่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 หาหา
มันต้องมีต้นน้อยต้นเล็กแถ้วนี้ดิ
โอ นี่นี่พี่ปูอย่าเหยียบนะ
พี่บู
มาดูสิสามดอก
อู้
อ่า
<laughs> มันค่ะพี่น้อง มัน
นี่อีกเหรอ
มันต้องอยู่แถวนี้นะยายเนาะ
ยายนี่อีกเหรอ
แม่
เหยียบเหรอ
อู้
ไม่ดีอ่ะ
อู้ยาย ยาย
แม
นั่นไง่นั่นไง
ไง
พวกนั้นไม่ใช่ลูกพวกนั้นไม่เอาเด้อ
เจ็ดเลยเนี่ย ยาพิษนี่ไงยาเต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถึง
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
แม่
จ้า
เราเจอแล้ว
เก่งมาก
ไม่ใช่รวยใครเก็บวะ
โอ้ยายนี่ไงยาย
เนี่ย ดูสิดอกสวยไหม้
โอ เก็บเลยยาย
อืมนู่น
โอ้
ถ้าเก็บไปไม่ได้กินนะ
แต่มันมาเจอสามดอกนี่ไง
ไหนไหนยาย
เจอแล้วเอาแล้ว
ไหนไหน ไหนตะกร้ายายอ่ะ
นี่มาเยอะเลยเห็นไหม
โอ
นี่
้
มาดูที่พิมพ์บ้า
ไหน ไหน
โอ้ ใช่เลย
แล้วก็มีอันนึงใหญ่มาก
เมื่อกี้นะ เมื่อกายกินตัวแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
จะเป็นยังกินมันเป็นขาสิ
้
ยายยายยายมันตามอะไรเนี่ย
คนเอาดิ
บอมันไม่เหมือนกวางไม่ยังมากิน
ยายมาดูวันนี้
ต้องมีแนวกินมัน
ยายมาดูนี่อู้
แม่
ไม่ใช่ลูก
มันได้มันได้ไหนบีม
แม่
นี่
โอ้
แล้วอันนี้อะไรยาย
เนี่ย แค่ดอกพวกนี้ทั้งใช่
แม่เราเจอดอกอันเนี้ย
ไหนไหนไหน เก่งมากพี่บู เก็บไปให้ยายแล้ว
แม่
อุ้ย พังเลยไปไปให้ยาย เก็บไป
มันเจอตั้งนานแล้ว
ก็ดีขึ้นป่าก็เห็น
แม่ขอเก็บได้ไหม
ไม่ได้ลูกปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติ
ได้ไปกินผลไม้มาแล้ว
แม่ทำไมมันจุกอ่ะแม่
เพราะว่าหนูวิ่งไง
เนี่ยเคยเห็นไหม
เห็ดอะไรยาย
เห็ดหาดแดง บ้านเรา นั่น บอกยางยางอ่ะ เอ้า
เอาไหมเอาไหม
เฮ็ดห่านแดงเพิ่น
เห็ดหาดแดงนี่เห็ดหาดแดงบ้านเฮา
เห็ดหาดแดงบ้านเฮาแต่ว่าเก็บอยู่สวีเดน
เออเนี่ยเนี่ย
Come closer, dance for me. Easy, tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be together. Everything that has been don't matter no more. We've burned it. All those whirlwinds can't touch us no more. We've earned it. We've earned it.